อืม บ่ปานใดปลาปลาความ บ่ค่อยส้ม
บ่ค่อยส้ม กูอยู่กลางวะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนนะครับผมมื้อนี้เฮาสามคนกะสามคนสามหนุ่มนะ พากันมากินส้มกินแซว มีหยังเฮ้ย
มีบักมะกอกครับ แล้วก็บักขามครับผม
อ่า นี่เด้อ มะม่วงนะครับผม
บรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ
มะม่วงแต่มะขามไม่ใหญ่ มะขามมะกอกน้ำมา
เปิดแล้วครับผม
เอาเถอะ
อ่ะ
อยากละ
มามามากินกิน เอาเลยครับ
มากอกมากันนะ
เดี๋ยวเอาบักกอกดีกว่าว่าเป็นหน่วยเลย จิ้มเป็นหน่วย มาเด้อมาเด้อกินน้ำกัน น้ำลายแตกแล้ว
กูว่าถึง
เฮ้ย เห็นบ่ อืม
ได้อยู่ครับผม จะได้กินไหมเนี่ยครับผม
บรรยากาศ
บรรยากาศอยู่นาครับ มันเป็นอะไรที่หาได้
เดี๋ยว
ดีเลยทีเดียว
อืม
เดี๋ยวนายก็ไปงมปลา เดี๋ยวเราเด็กงมปลาเดี๋ยวเรา ออกบอล
อืม ปลาแดกก็มี
เอาเปล่า
เบิ่ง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 เนี่ย
ปลาร้าข้าวคั่วหัวหอมครับโอ้โหเข้ากันมากเลย
เดี๋ยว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 
จัดหน่อยครับปลาร้าตัวใหญ่
บ่ได้กินนะกูยงให้ไม่อยากเบิ่งซื่อ เบิ่งครับเนี่ย ปลาแดกตอนตัวใหญ่ มา
พริกครับ อื
อืม
ม
แซ่บบ่
ได้ครับ อืมจัดว่าเด็ด
อืม
อืม
เตรียม
ปลาดุกคอกว่ะ มับมับมับ
บรรยากาศอยู่นาธรรมดาครับ
อืมใน
มีปงมีปลาเนาะ
บรรยากาศได้ อืมเนาะ นี่
เปรี้ยวละสิ
มะขามผสมวะ
มะขามมันจะส้มได้ไงครับ อืม
อืมแต่ว่ามะขามต้องกินบักพริกหลายๆ
โคตรได้อะ
อืม อืม
ตักนี้ครับผม
อืม เซาซะบักขาม อืมเอ้ย
เปรี้ยวอยู่บ่
บ่ บ่เปรี้ยว
กูบ่กล้ากิน
มะขามมันนะ
ส้มส้มซื่อ
ข้าวยังไม่ได้กินนะครับเนี่ย
บาปกูนะ <laughs> แต่กู
ไม่ต่างกันครับผม อือ
บอกเราบักม่วงเราบักม่วง
อือหือ มะขาม
ม่วง
มะขามจริงๆด้วย โคตรเปรี้ยวเลย
หอมแดง
เอาเรื่องมา
อ๋อ อ
ฮ่าเปืรี้ยวเฮ้ย
ม
<laughs> ยอมเลยมะขามไหม
สุดจัดประหลัดบอก อุ้ยเอาคือก้อย คุยแจ่ว ไปเห็นข้างหลังนี่นะครับ หน้าผมครับ <laughs> มึงมัน กำลังสูบน้ำเข้าหานา
น้ำผมนะครับ
ตามมาอีกแล้วกู เอาเด่นหนังสือแล้วครับมากินในนาเขาเจ้าหน้าพี่น้อง น้องทั้งไหนบุญ
สุดยอดเลยครับมะขามยอมเลย ของจริง
หอมแดงครับ
อืม มะขามมันไม่ไหนอ่ะติก็เบิ่มะขามดอก ไอ้บักสมด้วย
กินปาก ลำบากตูด
โอ้บ่ได้กินโดดนี่เด้เนาะสมของสมของเสียวเนี่ย กับ
อื้อหือ
บรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา
โคตรได้
บรรยากาศอยู่ตามไร่ตามนานะฮะ กินอยู่นาครับ กินอยู่นากินกับหยังก็แซ่บ อันได้ออกมากินอยู่ทุ่งน้ำทา
เบื่อไปเลย สุดๆแล้วครับเนี่ย อืม
นี่นะครับ เขา หม้องเกี่ยวก็เกี่ยวหม้องเฮ็ดใหม่ก็เฮ็ดแต่ว่าแสงมันลงหลายอืม
แก้ว
แสงมันลงคัก
มีหอดเสียงเพลงมาเนี่ยเออ
ไถงานหยังกันอีกกำลัง
โอ้คนจริงลูก
พี่อะไปแล้วครับพี่ สวัสดีครับผม
คนจริงลูกด้วยวะ
น้ำล้นน้ำ
ขำไหม
เอิ้นพี่น้องกินนำแหน่
อืม
มาเด้อครับผม กินส้มบักม่วง กินแจ่วกับบักม่วง บักม่วงบักกอกน้ำ แล้วก็บักขาม
พอแล้วมัน
อืม เผ็ด
พริกเป้งๆหน่อยจัดว่าเด็ด เออนะครับพริกเจ็ดแจ่วนะครับจำๆนะครับเนี่ยหอมๆอืม
เหนียวแสะใช่ปะ
อืม
นี่เราต้องกินคู่กับหอมหมูแดง ลองเบิ่งเบิ่งเบิ่งคำนี้ อันนี้ปลาแดกตอนนึง
อืม
เออแม่งปลาแดกปลาแดกบ่เค็มเฉยวะ
อืม นั่นครับ
ได้ครับปลา
คำเนี่ยคำยังไง
ปลาแดกแซ่บนะ
อืม
ม่วงบ่สมว่ะม่วงต้องสม
อืม
สู้มะขามไม่ได้มะขามสุดๆแล้ว
นี่มะขาม
ทำ
อืมได้
สมจนที่คนกิ้งกูลุก
ใจเย็น
อืม แห้งคัก หอมหมูแดง
เอาไหมเล่นน้ำไหม
อืม กรอกน้ำกรอกน้ำกรอกน้ำเป็นหน่วยเลย
น้ำยังเพียงหัวเข่าคุณ
โอ้ปลาแดกคือหลายวะ
เผ็ดมาก
อ๋อตอนยังไงกันนะทำนี่สีกปลาแดกเขาเอิ้นนี่ครับก็บอกกรอกน้ำหน่วยไงคำโตๆอืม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 ปลาแดกพอดีกินปะ
เออ
บ่เค็ม
แซ่บ
แดกแซ่บๆพอดีอืม
ตอนหน่อยโพด
อือ
อืม
เหงื่อแตกเหงื่อแตนอยู่โอ้ ฮ่า เอาเรื่องครับผม ฮะ มะม่วงมะกอกมะขาม
อืม
บรรยากาศอยู่นาครับ สุดๆเลย
มาแล้วครับกินกัน อากาศร้อนๆ อากาศตอนช่วงบ่ายๆบ่ายหยังวะ <laughs> ช่วงบ่ายสาม
ไปสามโมงครับ
คืออยากกินส้มครับผมเลยพากันหาซื้อ ของส้มพวกม่วงเนี่ยครับมากินกัน มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เผ็ดดี
ซับสไครบ์ นะครับผม
กดติดตามครับผม
อ่า สำหรับคลิปนี้พวกผมก็ขอฝากพี่น้อง
ครับ
ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
แค่นี้ก่อนนะครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับผม
บ